สวัสดีค่ะ ต้มยำ ต้มยำหมู นี่ค่ะ ต้มยำหมูวันนี้อาหารเช้า ต้มยำหมูนะคะ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บหมูเครื่องปรุงเดี๋ยวจะอธิบายคำอธิบายอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ต้มแซ่บหมู อร่อย หมูนุ่มนี่นะคะ ต้มแซ่บหมู แบบลาวๆลาวอีสานขอนแก่น เครื่องปรุงก็จะอยู่ในคำอธิบาย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจนะคะ ช่องกาญจนาพีชาแนลครัวอีสานลาวขอนแก่นเด้อค่ะมื้อนี้ต้มแซ่บหมูนี่ค่ะวิธีการเฮ็ดเดี๋ยวสิอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเด้อค่ะเด้อค่ะ น่าทานไหมคะอ่า นี่ค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย ก็เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ